ตายจนมองไม่เห็นภาพเลยอะ วันนี้เงียบมากเลย ร้านค้าก็ปิดนะ อืมเขาปิดร้านเห็นไหม ลีโอก็นอนเงียบๆอยู่ตรงนี้แหละ อากาศก็ลมเย็นพัดใช่ไหมลมพัดเย็น ไปดูลีโอมาลีโอนั่งอยู่ข้างหลังรถเนี่ย ขี้เกียจก้มมาลีโอลีโอ หึมันอยู่ใต้เนี่ย หึ ลีโอ เดี๋ยวเขาบอกว่านี่ไม้อะไรไม่รู้อะ กองเต็มเลย นี่ครับมีหน้าต่างด้วยนะเห็นไหม ไม่ไม่มีหน้าต่าง มาริโอ ริโอ ริโอ <laughs> ดิกหางกระดิกหางกระดิกหาง